ตอนแรก ๆ ที่เขาสอนเต้นสอนร้องเลยใช่ไหมคะ หนูคิดว่าหนูจะอ่อนกว่าคนอื่นเขาเลย เหมือนเขาจะเคยถามตอนออดิชั่นแล้วค่ะว่าแบบถ้าหนูอ่ะอ่อนกว่าคนอื่นหนูจะทำยังไง หนูเคยบอกเขาว่าประมาณว่าหนูอ่ะจะทำให้ได้เหมือนคนอื่น แต่จะไม่เหมือนคนอื่น หนูจะทำให้ได้เท่ากับเขา แต่ว่าจะไม่ทำให้เหมือนเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่หนูซ้อมใช่ไหมคะ มันก็จะมีครูเขาก็จะบอกว่าแชมพูไม่พัฒนาเลยนะอะไรอย่างนี้ หนูก็แบบ จริงเหรอพอหนูไปเต้นหน้ากระจกที่ห้องใช่ไหมคะหนูคิดว่าหนูเต้นดีกว่าที่มีคนเยอะๆ เพราะหนูไม่เคยเต้นกับคนเยอะๆมาก่อน หนูจะไม่เหมือนแบบคนเต้นไม่เหมือนคนอื่น เต้นอ่อนกว่าคนอื่นเยอะเลย หนูก็ต้องแบบพยายามมากขึ้น แต่หนูก็จะมีเสียใจนิดนึงว่าแบบหนูเมื่อไหร่หนูจะทำได้แบบคนอื่น หนูก็ร้องไห้ค่ะ
มันยังไงไม่รู้ว่ามันรู้สึกแบบว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอะคือมันดูแล้วมันก็รู้สึกแปลกอะ ก็ ดีใจกับคนที่ได้ไปด้วยแล้วก็ เรามาสู้ๆกันอีกนะคะสำหรับพี่ปิ๊งกับพี่นีน่าต้องไปให้ไกล <laughs> วันนี้ก็ร้องไห้ไปนิดนึงแต่ว่าก็ยิ้มได้ ก็แค่รู้สึกเสียใจเป็นบางช่วงที่คิดถึงมันเท่านั้นเอง แต่ว่าพอรู้วันนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นทุกคนไงแล้วเราก็อยู่กับหน้าจอใช่ไหม เราก็เลย <laughs> แต่ตอนนี้มีทุกคนแล้วพูดไม่ถูกแล้วเดี๋ยวก่อนทำไงดี ไอ้ไม่ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> ทุกคนอย่าร้องไห้สิหนูร้องตามเลย <laughs> เก่งมากเก่งเก่งค่ะ กอดหน่อย <laughs> ทำไมต้องร้องไห้ด้วย บอกทุกคนว่าขอบคุณที่อยู่กับหนูจนถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูมาตลอดเลยนะ ทุกคนน่ารักมากเลยนะ ขอบคุณที่ support แชมพูมาโดยตลอดเลยนะคะ ทำได้แล้วนะ เย้ พอมีทุกคนไง ใช่ใช่ พี่เหมย หนูถ้าเกิดว่าหนูไม่มีทุกคน แล้วก็ member แล้วก็พี่ลีน่าพี่ออม แล้วก็พี่ทีมงานหนูไม่น่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ขอบคุณ member ด้วยนะ เพื่อนเพื่อนหนูใจดีที่สุดเลยเพื่อนเพื่อนหนูอ่ะ เพื่อนๆหนูทุกคนนะใจดีมากเลยและรู้ไหม เขาปลอบหนูตลอดเลยไม่ว่าหนูจะติดเซมหรือไม่ติดเซม ขนาดตอนที่ หนูติดเซมแล้วหนูยังไม่ได้แกะท่าเต้นเขาก็มาสอน เพลงต่างๆที่หนูไม่ได้ เขาก็มาเล่นกับหนูตลอด ต้องขอบคุณทุกคนเลยจริงๆค่ะ ขอบคุณนะ มีหลายคนมากๆที่ support หนูมาโดยดี โอ้ เสียงไม่ดีอ่ะ ทุกคนสู้ๆนะ
แชมพูเก่งมาก เห็นไหมเขาพูดกับแชมแล้ว
เอา รักทุกคนนะ รักมากๆเลย
กอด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 
ถือว่า ตอนนี้แชมพูเป็นตัวแทนของเรา
ทุกคนคะ ต่อจากนี้หนูจะไม่ร้องไห้แล้วนะ หนูจะมีแต่รอยยิ้มนะคะ ฟังเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ซึ้งกินใจมากๆ ทั้งเป็นกำลังใจให้ตัวเองและทุกๆคนได้ แล้วก็พอร้องไปเมื่อกี้ก็ไม่ต้องพูดเลยค่ะ สื่อความหมายจากเนื้อเพลงได้เลย ก็ขอบคุณที่ชอบนะคะ พวกเราเต็มที่กับเพลงนี้มากๆ <laughs> ก็ต่อจากนี้เรามาสู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเลย